เสียงอ่านพระไตรปิฎก 84000 พระธรรมขันธ์ เรื่อง สังขปาลชาดก ว่าด้วยสังขปาลนาคราช พระเจ้ากรุงพาราณสีตรัสว่า ท่านมีลักษณะคล้ายพระอริยะ มีดวงตาแจ่มใส เห็นจะเป็นคนบวชออกจากสกุล ไฉนหนอ ท่านผู้มีปัญญาจึงสละทรัพย์และโภคะ ออกจากเรือนบวชเสียเล่า อาราลดาบสกราบทูลว่า ขอถวายพระพรมหาบพิตรผู้เป็นเทพแห่งนรชน อาตมาได้เห็นวิมานของพญาสังขปาลนาคราช ผู้มีอานุภาพมากด้วยตนเอง ครั้นเห็นแล้วจึงได้บวช เพราะเชื่อวิบากอันยิ่งใหญ่แห่งบุญทั้งหลาย พระราชาตรัสว่า บรรพชิตทั้งหลายย่อมไม่กล่าวคำเท็จ เพราะความรัก เพราะความชัง เพราะความกลัว พระคุณเจ้า โยมถามแล้ว ขอพระคุณเจ้าโปรดบอกเนื้อความนั้นแก่โยมเถิด เพราะได้ฟังความเลื่อมใสจะเกิดขึ้นแก่โยมบ้าง อาราลดาบสกราบทูลว่า ขอถวายพระพรมหาบพิตรผู้เป็นใหญ่แห่งแคว้น อาตมาเมื่อเดินทางไปค้าขาย ได้เห็นพวกบุตรของนายพราน พากันหามพญานาคตัวมีร่างกายอ้วนพีใหญ่โตร่าเริงเดินไปในหนทาง ขอถวายพระพรพระองค์ผู้จอมชน อาตมานั้นได้มาประจวบเข้ากับเขาเหล่านั้น ก็เกิดกลัวจนขนพองสยองเกล้า จึงได้ถามขึ้นว่า พ่อบุตรนายพรานทั้งหลาย พวกท่านจะนำนาคซึ่งมีร่างกายน่ากลัวตัวนี้ไปไหน จะทำอะไรกับนาคตัวนี้ พวกเขาตอบว่า วิเทหบุตร พวกเราจะนำนาคตัวนี้ไปเพื่อบริโภค นาคตัวนี้มีร่างกายอ้วนพีใหญ่โต เนื้อของมันมาก อ่อนนุ่มและอร่อย ท่านยังไม่ได้รู้รสเนื้อมัน พวกเราจากที่นี่ไปถึงที่อยู่ของตนแล้ว จะเอามีดสับกินเนื้อกันให้สำราญ เพราะว่าพวกเราเป็นศัตรูของนาคทั้งหลาย อาตมาจึงพูดว่า ถ้าพวกท่านจะนำนาคซึ่งมีร่างกายอ้วนพีใหญ่โตตัวนี้ไปเพื่อบริโภคไซร้ ข้าพเจ้าจะให้โค ผู้ซึ่งมีกำลังแข็งแรงแก่พวกท่าน16ตัว ขอพวกท่านจงปล่อย นาคตัวนี้จากเครื่องพันธนาการเถิด พวกเขาตอบว่า ความจริงนาคนี้เป็นอาหารที่ชอบใจของพวกเราอย่างแท้จริง และพวกเราก็เคยกินนาคมามาก แต่พวกเราจะทำตามคำของท่าน นายอาราระ วิเทหบุตร และขอท่านจงมิตร ขออภัยนะคะ และขอท่านจงเป็นมิตรของพวกเราด้วยนะ บุตรนายพรานเหล่านั้นจึงแก้นาคราชตัวนั้นออกจากเครื่องพันธนาการ ซึ่งสอดเข้าทางจมูกร้อยไว้ในบ่วง นาคราชตัวนั้นพ้นจากเครื่องผูกแล้ว ครู่หนึ่งจึงบ่ายหน้าสู่ทิศปราจีนหลีกไป ครั้นบ่ายหน้าสู่ทิศปราจีนไปได้ครู่หนึ่ง ได้เหลียวกลับมา มองดูอาตมาด้วยดวงตาทั้งสอง ที่นองไปด้วยน้ำตา ในคราวนั้น อาตมาได้ประคองอัญชลีทั้ง10 นิ้ว เดินตาม ไปข้างหลัง กล่าวเตือนว่า ท่านจงรีบด่วนไปโดยเร็วเถิด ขอศัตรูอย่าจับท่านได้อีกเลย เพราะการสมาคมกับพวกพรานอีกเป็นทุกข์ ท่านจงไปยังสถานที่ที่พวกบุตรนายพรานไม่เห็นเถิด นาคราชนั้นได้ไปสู่ห้วงน้ำใส สีเขียวครามโอภาส มีท่าอันงดงาม น่ารื่นรมใจ ปกคลุมไปด้วยหมู่ต้นหว้าและต้นอโศก เป็นผู้ปลอดภัย เบิกบานใจ ได้เข้าไปสู่นาคพิภพ มหาบพิตรผู้จอมซนนาคราชนั้น ครั้นเข้าไปยังนาคพิภพนั้นได้ไม่นาน ได้มาปรากฏแก่อาตมา พร้อมด้วยบริวารเป็นทิพย์ บำรุงอาตมาเหมือนบุตรบำรุงบิดา กล่าวถ้อยคำอันจับใจสบายหูว่า พญานาคสังขปาละกล่าวว่า ท่านอาราระ ท่านเป็นมารดาบิดาของข้าพเจ้า เป็นดังดวงใจ เป็นผู้ให้ชีวิต เป็นสหาย ข้าพเจ้าจึงได้ อิทธิฤทธิ์ของตนคืนมา ขอเชิญท่านไปเยี่ยมที่อยู่ของข้าพเจ้า ซึ่งมีอาหารเพียงพอ มีข้าวและน้ำมากมาย ดุจขุนเขาสิเนรุพิภพของท้าววาสวะ พญานาคสังขปาลากล่าวว่า นาคพิภพนั้นประกอบไปด้วยภูมิภาค ภาคพื้นที่ไม่มีก้อนกรวด อ่อนนุ่มและงดงาม มีหญ้าเตี้ยๆ ปราศจากฝุ่นละออง น่าเลื่อมใส เป็นสถานที่ระงับความเศร้าโศกของผู้ที่เข้าไป มีสบกกรณีที่ไม่อากูล สีเขียวครามเพราะแก้วไพฑูรย์ มีสวนมะม่วงที่น่ารื่นรมย์ยิ่งนักทั้งสี่ทิศ ติดผลอยู่เป็นนิจตลอดฤดูกาล มีทั้งผลสุก ผลห่าม และผลอ่อน อาฬารดาบสกราบทูลว่า ขอถวายพระพรนรเทพมหาบพิตร ณ ท่ามกลางสวนมะม่วงทั้งสี่ทิศ มีนิเวศเลื่อมประภัสสรสร้างด้วยทองคำ ณ นิเวศนั้นมีเรือนยอดและห้องโอฬารสร้างด้วยแก้วมณีและทองคำ วิจิตรด้วยศิลปะอเนกประการ ซึ่งเนรมิตไว้ดีแล้วติดต่อกัน เต็มไปด้วยนางนาคกัญญาทั้งหลาย ผู้ประดับตกแต่งร่างกาย ล้วนสวมใส่สายสร้อยทองคำ มหาบพิตร สังขปาลนาคราชผู้มีผิวพรรณไม่ทรามนั้น รีบขึ้นสู่ปราสาท ซึ่งมีอานุภาพนับไม่ได้ มีเสา 1,000 ต้น อันเป็นสถานที่อยู่ของภรรยาผู้เป็นมเหสีของเขา และนารีนางหนึ่งไม่ต้องเตือน รีบนำอาสนะอันสำเร็จด้วยแก้วไพฑูรย์มีค่ามาก งดงาม ประกอบด้วยแก้วมณีชั้นดี มีราคามาปูลาด ลำดับนั้น นาคราชจูงมืออาตมาให้นั่ง ณ อาสนะอันเป็นประธาน โดยกล่าวว่า นี่อาสนะ ท่านผู้เจริญโปรดนั่ง ณ อาสนะนี้เถิด เพราะบรรดาท่านผู้เป็นที่เคารพทั้งหลายของข้าพเจ้า ท่านผู้เจริญก็เป็นคนหนึ่ง ขอถวายพรพระองค์ผู้จอมซน และนารีอีกนางหนึ่ง รีบนำน้ำเข้ามาล้างเท้าอาตมา เหมือนภรรยาล้างเท้าภัสดาสามีสุดที่รัก และนารีอื่นอีกนางหนึ่ง รีบประคองถาดทองคำ น้อมนำภัตตาหารที่น่าพอใจ มีแกงหลายชนิด มีกับหลายอย่างเข้ามา ภรตามหาบพิตรพระองค์ นารีเหล่านั้นรู้ใจภัสดาบำเรออาตมา ผู้บริโภคเสร็จแล้วด้วยดนตรีทั้งหลาย ยิ่งไปกว่านั้น นาคราชเข้าไปหาอาตมา พร้อมด้วยกามคุณอันเป็นทิพย์ อันโอฬารมิใช่น้อย กล่าวว่า ท่านอาราระ ภรรยาของข้าพเจ้าทั้ง300นางนี้ ล้วนเอวบางร่างน้อย มีผิวพรรณดั่งกลีบปทุม ท่านอาราระ นางเหล่านี้พึงบำเรอกามแก่ท่าน ขอท่านโปรดให้นางเหล่านั้นบำเรอท่านเถิด อาราระดาบสกราบทูลต่อไปว่า อาตมาได้เสวยกามรสอันเป็นทิพย์อยู่1 ปี คราวนั้นจึงได้ถามยิ่งขึ้นไปว่า นาคสมบัตินี้ท่านได้เพราะทำกรรมอะไรได้อย่างไร ไฉนท่านจึงได้ครอบครองวิมานอันประเสริฐ ท่านได้โดยไม่มีเหตุ หรือเกิดเพราะใครน้อมมาเพื่อท่าน ท่านทำเองหรือเทวดาทั้งหลายให้ ข้าพเจ้าถามเนื้อความนั้นกับท่านนาคราช ไฉนท่านจึงได้ครอบครองวิมานอันประเสริฐ พญานาคสังขปาลาตอบว่า วิมานนี้ข้าพเจ้าได้มาโดยไม่มีเหตุหามิได้ เกิดเพราะใครน้อมมาเพื่อข้าพเจ้าก็หาไม่ ข้าพเจ้าทำเองก็หาไม่ แม้เทวดาทั้งหลายก็มิได้มอบให้ แต่ข้าพเจ้าได้เพราะบุญกรรมซึ่งไม่ใช่บาปของตน อาราระดาบสถามว่า วัดของท่านเป็นอย่างไร อันหนึ่ง พรหมจรรย์ของท่านเป็นอย่างไร นี่เป็นผลแห่งวัดและพรหมจรรย์ที่ท่านประพฤติดีแล้วอย่างไร นาคราช ขอท่านโปรดบอกเนื้อความนั้นแก่ข้าพเจ้าเถิดว่า ท่านได้วิมานนี้อย่างไรหนอ พญานาคสังขปาลาตอบว่า ข้าพเจ้านั้นได้เป็นพระราชาผู้เป็นใหญ่กว่าชนชาวมคธ มีนามว่าทุโยธนะ มีอานุภาพมาก ได้เห็นชัดว่า ชีวิตมีเพียงนิดหน่อย ไม่เที่ยง มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดา ข้าพเจ้ามีจิตเลื่อมใส ได้ให้ข้าวและน้ำ เป็นทานอย่างไพบูลย์โดยเคารพ พระราชวังของข้าพเจ้าในคราวนั้น เป็นดุจบ่อน้ำ ทั้งสมณะและพราหมณ์จึงอิ่มหนำสำราญ ณ ที่พระราชวังนั้น ข้าพเจ้าได้ให้พวงดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้ ประทีป ยานพาหนะ ที่พักอาศัย ผ้านุ่ง ผ้าห่ม ที่นอน ข้าว และน้ำเป็นทานโดยเคารพ นั่นเป็นพรตและนั่นเป็นพรหมจรรย์ของข้าพเจ้า นี้เป็นวิบากแห่งกรรมนั้นที่ข้าพเจ้าประพฤติดีแล้ว เพราะวิบากแห่งกรรมนั้นนั่นแล ข้าพเจ้าจึงได้วิมานนี้ ซึ่งมีอาหารเพียงพอ มีข้าวและน้ำมากมาย และสมบูรณ์ด้วยการฟ้อนรำขับร้อง แต่วิมานนี้ไม่จีรังยั่งยืนและไม่เที่ยง อาฬารดาบสถามว่า บุตรนายพรานทั้งหลาย ผู้มีอานุภาพน้อย ไม่มีเดช ย่อมเบียดเบียนท่านผู้มีอานุภาพมาก มีเดชมากได้ เพราะเหตุไร ท่านผู้มีเขี้ยวเป็นอาวุธ เพราะอาศัยเหตุอะไร ท่านจึงได้ตกอยู่ในเงื้อมมือของบุตรนายพรานได้ มหันตภัยตามมาถึงท่านหรือหนอ หรือว่าพิษแล่นไปไม่ถึงรากเขี้ยวของท่าน ท่านผู้มีเขี้ยวเป็นอาวุธ เพราะอาศัยเหตุอะไรแลหรือ ท่านจึงถึงความทุกข์ในสำนักของพวกบุตรนายพราน พญานาคสังขปาละตอบว่า มหันตภัยตามมาถึงข้าพเจ้าก็หาไม่ พิษของข้าพเจ้า พวกบุตรนายพรานเหล่านั้นก็ไม่อาจทำลายได้ แต่ธรรมของสัตบุรุษทั้งหลายที่ท่านประกาศไว้ดีแล้ว ยากที่จะล่วงได้ ดุจเขตแดนแห่งสมุทร ท่านอาราระ วัน 14 ค่ำ 15 ค่ำ ข้าพเจ้าเข้าจำอุโบสถอยู่เป็นนิจ คราวนั้น พวกบุตรนายพราน 16 คนถือเชือกและบ่วงอันมั่นคงมา พวกพรานช่วยกันเจาะจมูกแล้วร้อยเชือก แล้วช่วยกันหามนำข้าพเจ้า ข้าพเจ้าอดกลั้นความทุกข์เช่นนั้นมิได้ทำอุโบสถกำเริบ ขออภัยนะคะ มิได้ทำให้อุโบสถกำเริบ อาฬารดาบสถามว่า พวกบุตรนายพรานได้เห็นท่าน ผู้สมบูรณ์ด้วยพลังและผิวพรรณที่หนทางที่เดินได้คนเดียว นาคราช ก็ท่านเป็นผู้เจริญด้วยสิริและปัญญา ยังบำเพ็ญตบะอยู่เพื่อประโยชน์อะไร พญานาคสังขปาละตอบว่า ท่านอาราระ ข้าพเจ้าบำเพ็ญตบะ เพราะเหตุแห่งบุตร เพราะเหตุแห่งทรัพย์สมบัติ หรือแม้เพราะเหตุแห่งอายุก็หาไม่ แต่ข้าพเจ้า ปรารถนากำเนิดแห่งมนุษย์ เพราะเหตุนั้นจึงบากบั่นบำเพ็ญตบะ อาราระดาบสถามว่า ท่านมีในตาแดง มีรัศมีรุ่งเรือง ประดับตกแต่งร่างกาย ตัดผมและโกนหนวดเรียบร้อย ลูบไล้ผิวพรรณด้วยดี ด้วยจันแดง ส่องสว่างไปทั่วทิศ ดุจราชาแห่งคนธรรพ์ ท่านเป็นผู้บรรลุเทวฤทธิ์แล้ว มีอานุภาพมาก พรั่งพร้อมด้วยกามคุณทุกอย่าง นาคราช ข้าพเจ้าขอถามด้วยความนี้กับท่านว่า มนุษย์โลกประเสริฐกว่านาคพิภพนี้เพราะเหตุไร พญานาคสังขปาละตอบว่า ท่านอาราระ นอกจากมนุษย์โลกแล้ว ความบริสุทธิ์หรือความสำรวมไม่มี ก็ข้าพเจ้าได้กำเนิดมนุษย์แล้ว จักกระทำที่สุดแห่งชาติและมรณะ อาราระดาบสกล่าวว่า เป็นเวลา1 ปี เมื่อข้าพเจ้าอยู่ในสำนักของท่าน ได้รับการบำรุงด้วยข้าวและน้ำ ท่านนาคินผู้ประเสริฐ ข้าพเจ้าจากมนุษย์โลกมานานจักขอลาท่านไป พญานาคสังขปาละถามว่า บุตร ภรรยาและชนที่ข้าพเจ้าชุบเลี้ยง ซึ่งข้าพเจ้าพร่ำสอนเป็นนิจว่าพึงบำรุงท่าน ไม่มีใครสักคนสาปแช่งท่านแลหรือ ท่านอาราระ ก็การได้พบเห็นท่านนับว่าเป็นที่พอใจของข้าพเจ้า อาฬารดาบสตอบว่า บุตรสุดที่รักพึงได้รับการปฏิบัติอยู่ในเรือนมารดาบิดา แม้โดยประการใด ท่านก็ปฏิบัติข้าพเจ้าในที่นี้แล ประเสริฐกว่าแม้โดยประการนั้น เพราะจิตของท่านเลื่อมใสในข้าพเจ้า นาคราช พญานาคสังขปาละกล่าวว่า แก้วมณีสีแดง ซึ่งนำทรัพย์มาให้ได้ของข้าพเจ้ามีอยู่ ท่านจงถือเอาแก้วมณีอันโอฬารไปยังที่อยู่ของตน ครั้นได้ทรัพย์แล้ว จงเก็บแก้วมณีไว้ อาฬารดาบสกล่าวสองคาถาว่า ขอถวายพระพรมหาบพิตร กามทั้งหลายแม้เป็นของมนุษย์ อาตมาก็ได้เห็นแล้ว เป็นของไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา เพราะเห็นโทษในกามคุณทั้งหลาย อาตมาจึงบวชด้วยศรัทธา ทั้งคนหนุ่ม ทั้งคนแก่ ย่อมมีกายแตกทำลายไป เหมือนผลไม้หล่นจากต้น มหาบพิตร อาตมาเห็นข้อปฏิบัติอันไม่ผิดแม้นี้ว่า ความเป็นสมณะนั่นแลประเสริฐจึงได้บวช พระราชาตรัสว่า ชนเหล่าใดมีปัญญาเป็นพหูสูต คิดเหตุการณ์ได้เป็นอันมาก ชนเหล่านั้นควรคบโดยแท้ พระคุณเจ้า อาราระ โยมได้ฟังเรื่องของนาคราชและของพระคุณเจ้าแล้ว จักทำบุญให้มาก อาฬารดาบสกล่าวว่า ชนเหล่าใดมีปัญญาเป็นพหูสูต คิดเหตุการณ์ได้เป็นอันมาก ชนเหล่านั้นควรคบโดยแท้ ขอเดชะพระราชา พระองค์ทรงสดับเรื่องนาคราชและของอาตมาแล้ว ขอจงทรงบำเพ็ญบุญให้มากเถิด ข้อความจากพระไตรปิฎกเล่มที่ 27 พระสุตตันตปิฎกเล่มที่ 19 ฉบับมหาจุฬา ขุททกนิกาย ชาดกภาค 1 เสียงอ่านโดยบัวสวรรค์